ก็ติดการประชุมครม.สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม แจกเงินเมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรแบ่งกลุ่มในการจ่ายเงินหรือไม่ แล้ววันนี้ครม.จะมีการอนุมัติหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ รวมไปถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่หลายคนรอคอยค่ะ มีความคืบหน้าในการประชุมครม.ในวันนี้หรือไม่ นั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในการรับสิทธิการชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาท เตรียมความพร้อมลงทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ ก็ติดอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะคะว่าในส่วนของครม.วันนี้เลื่อนมาประชุมนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีวาระสำคัญในเรื่องของการทบทวนมติครม.แต่จะออกมาในส่วนของการทบทวนในส่วนของการช่วยเหลือแบบไหนอย่างไหนนะคะ เราต้องเกาะติดการประชุมครม.ไปพร้อมๆกัน ซึ่งหลายคนก็รอคอยแล้วก็ติดตามนะคะ ว่าการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม สำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตอนนี้สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์หรืออยู่ในขั้นตอนที่สาม รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ วันนี้การประชุมครม.จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการทบทวนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้หรือไม่ เราก็ต้องไปติดตามค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนก็ลุ้นว่าในส่วนของการใช้จ่ายพื้นที่ในการใช้จ่าย การถอนเป็นเงินสดการใช้จ่าย ในส่วนของการให้สิทธิสวัสดิการตรงนี้จากทางภาครัฐ ส่วนของการใช้จ่ายอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนง่ายขึ้น เฟสสามมาแน่นอน นั่นจะพาคุณผู้ชมไปย้อนติดตามคลิปเสียงของคุณเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามค่ะ
ค่ะขอถามอีกนิดนึงเรื่องเฟสสามที่ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ ไม่ถามแล้ว ครับ ครับ รอข้อสรุปแต่อ่าน่าจะอยู่ใน ไม่ใช่น่าจะอยู่แล้วอยู่ในอยู่ในอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเราแจกเป็นดิจิทัล
ไม่ได้ยินอย่างนั้นนะอืม
อ๋อ
อืม
แล้วหมายความว่ายังไงอะคะที่บอกว่าถ้าแจกเป็นดิจิตอลเรากำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงเงื่อนไขปรับเกณฑ์เงื่อนไข
ก็
ให้มัน
เพื่อจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เออ
เงินมันหมุนเวียนในระบบได้ง่ายขึ้น
ไม่ได้ยินอย่างนั้นแล้วกันว่าสามารถแลกเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้จ่ายเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
ส่วนเราส่วนการใช้จ่ายยังจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่แบบตามตามทะเบียนบ้านเหมือนเดิมไหมคะ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการแต่แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
อ๋อ
เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่มีการมีการทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนเอางี้แล้วกัน
เช่นเช่นได้ไหมคะ
ไม่บอก
เอ๊ะแต่แต่แต่
ใช้ในพื้นที่
ไม่
พอมันเป็น
ครั้งแรกครั้งต่อ
บอก ไม่บอก
digital
มาใช้ที่ไหนก็ได้
payment มันก็ต้องสามารถเป็นเงินสดได้สิคะในเมื่อระบบมันเป็น digital payment มันไม่ใช่เป็นแบบ
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ท่านถามคืออยู่ๆได้เงินมาเอาไปแลกเงินเงินสดได้เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ได้
ดิจิตอลที่อยู่ในแพลตฟอร์ม
เออไม่ไม่ไม่แน่ใจผมเข้าใจคำถาม
อ่ะประมาณนั้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก่อนท่านจุลพันธ์บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับเงื่อนไขเพื่อให้นำไปใช้เพื่อให้นำไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้น
เออไม่ได้ หมายถึงรับเงินมาเข้าระบบดิจิทัลแล้วก็ไปแลกเป็นเงินสดเอามาใช้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ได้
เราไม่ได้มีการไม่
ไม่มี
แปลว่ายืนยันว่าต่อให้ได้เป็นดิจิตอลก็ไม่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แต่คือเอาไปใช้จ่ายแค่จะทำให้มันใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น
แทนเงินแทนเงินสด
ใช่
อ่า
ไม่แทนเงินสดแต่มีเงื่อนไขไงเพราะมันอยู่ในดิจิทัลมันก็จะมีเรื่องของอำเภอมี
อ่า อ่า อ่า
อ่า
เรื่องของรอบหนึ่งรอบสอง
อ่า
แปลว่าพวกเงื่อนไขต่างๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมคืออาจจะต้องใช้ใน
ที่เคย
เอ่อ area
area
ใช่
ทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกก่อนครั้งต่อไปใช้ที่ไหนก็ได้
จำเป็นไหมคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้อสรุปเงื่อนเงื่อนไขคล้ายๆเดิมมีอาจจะมีรีแลกซ์บ้างอันบางอันที่มันแบบมันใช้งานยากมันอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่
กำหนดการ
เออ
า
ประชุมอันที่ชัดเจน
อีกทีเมื่อไหร่
วันไหนเรื่องไหนคะประชุม
มีการประชุมไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเรื่องอนุนะครับแล้วก็จะมีการ
อ่าฮะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเฟสสามมาแน่นอนวันนี้เกาะติดไปพร้อมๆกันนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งรายเก่านะคะที่ใช้จ่ายในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนจะมีการคัดกรองเลยส่วนถ้าหากใครได้รับสิทธิ์นะคะก็จะใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่องส่วนใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ถือว่าโดนตัดสิทธิ์ไปไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็รายใหม่ทั้งหมดเงื่อนไขจะออกมาในรูปแบบไหนเพิ่มเงินเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินหรือไม่ก็ต้องมาติดตามในการประชุมครม.ในวันนี้เดือนมีนาคมแล้วนะคะตามไทม์ไลน์จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนออกมาในรูปแบบไหนก็ติดไปพร้อมๆกันค่ะอีกหนึ่งเรื่องไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังค่ะเรื่องของการลงทะเบียนเกษตรกรในการรับสิทธิ์ทั้งเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะในการชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารธกส ชัดเจนถึงประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปตามค่ะ
กลับไปดูนะครับในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามีการ ช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นชาวนาเนี่ยนะครับถึง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับเฉลี่ยปีละมากกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับในปี หกหก ก็มีการช่วยเหลือที่ลดลงนะครับอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าล้านนะครับส่วนปีนี้นะครับ มีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้ภาวะข้าวที่เราผลิตขึ้นมาออกมาในช่วงนี้เนี่ยนะครับเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะสถานการณ์ของอินเดียก็ดีนะครับเรื่องของผลผลิตของโลกเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับต่างๆเนี่ยกดดันให้ ทาง เกษตรกรที่ผลิตปลูกข้าวนาปรังเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ว่าเงินที่เราจะให้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเงินที่สนับสนับสนุนการ ปลูกมาครั้งนี้นะครับแต่จะเป็นเงินสำหรับในการปลูกรอบหน้านะครับเพื่อที่จะเอาไปควบคุมดูแลเรื่อง การจำกัดในเรื่องของการเปลี่ยนพืชดีไหมนะครับหรือว่าการปรับปรุงคุณภาพนะครับหรือว่าการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับให้เหมาะสม
สุดนะคะคุณผู้ชมสามประเด็นนี้หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนที่รอคอยการเติมเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครอยู่ในกลุ่มไหนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ